สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ 105/30 หมู่ที่ 10 ถนนนครสวรรค์พิษณุโลก ตำบลวัดไทร อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการศึกษา สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉพาะระดับมัธยมศึกษา พื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ วิสัยทัศน์ ภายในปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ เป็นองค์กรคุณภาพพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐานสากล และมีทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและชุมชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ เป็นองค์กรขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับประเทศ มีค่านิยมขององค์กรร่วมกันคือ เป็นองค์กรขยัน บริการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม เลิศล้ำที่ผลงาน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ มีบุคลากรในสำนักงานจำนวน 54 คน นำโดย ดร.อภิเชษฐ์ ฉิมพีสวรรค์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ และนายรังสิวุฒิ พุ่มเกิด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ การบริหารจัดการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ แบ่งเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย มีผู้รับผิดชอบดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มกฎหมายและคดี หน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 37 โรงเรียน แบ่งเป็น 5 สหวิทยาเขต ดังนี้ สหวิทยาเขตวิมานลอย สหวิทยาเขตอัชราลัย สหวิทยาเขตร่มเกล้านวมินทร์ สหวิทยาเขตทุ่งหินเทิน และสหวิทยาเขตตากฟ้าตาคี โมเดลการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ สวรรค์โมเดล โดยแบ่งเป็น 4S Satisfaction ความพึงพอใจ Safety ความปลอดภัย Standard มาตรฐาน Smart Smart Student Smart Teacher Smart School Smart Area เด็กดี ครูเด่น โรงเรียนดัง สำนักงานเลิศ Area Base การยึดพื้นที่เป็นฐานในการจัดการศึกษา Wisdom จัดการความรู้ในองค์กร มีความรอบรู้ สติปัญญา มีความรับผิดชอบ Acceptable เป็นที่ยอมรับ เป็นที่น่าสนใจ Network การสร้างเครือข่าย ระบบเครือข่ายการติดต่อประสานงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นสำนักงาน น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ